หลิง หลิง ครับหลิง หลิง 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 แล้วเราก็เข้าไปเสริมพลังปุ๊บเราก็แดดทองแบบนี้นะหลิงทำอะไร อะไรช่างเออ ยังไงยังไงอะยังไงอะ จบจ้าไม่ล่ะจบจ้าไม่ล่ะ เราไปเรายิงไกลครับยังไงเราก็ได้เปรียบ นี่ไง แต่
体が重い。
ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Mobile Legends Bang Bang แค่ดิสไปไทยสามรองกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นฮีโร่ตัวโคตร meta นะครับนั่นก็คือเกนเจอร์นั่นเองครับเห็นรูปก็น่าจะรู้แล้วแหละแต่ชื่อเกนเจอร์อ่ะเนี่ยดูดูดูชื่อเกนเจอร์นะครับผมตัวเนี้ยคือแบบตัวนี้เป็นนักยิงที่แบบต้นเกมอ่ะโหดเถื่อนอืมคือแบบ เก่งอ่ะต้นเกมอ่ะตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาสอนเล่นนะครับว่าแบบ เออเล่นยังไงเออตัวเนี้ยควรเอาไปฟาร์มนะครับถ้า offlane เนี่ยไม่ค่อยเก่งนะครับ จะเก่งตรงฟาร์มนะครับผมเกนเจอร์โอเคเดี๋ยวเราไปดู skill กันครับ โอเคครับผมก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับ passive ของเกนเจอร์กันก่อนนะครับ passive ของตัวนี้ก็คือมันจะมีกระสุนอยู่หกนัดนะครับ ซึ่งแบบ เราเรายิงนัดที่หกเนี่ยที่เป็นนัดสีแดงอ่ะเออมันจะติดคินะครับติดคิร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับยิงนัดสีแดงอ่ะเออแล้วเกนเจอร์เนี่ยไอความความไวของโจมตีของอุปกรณ์กับ emblem จะเหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือต่อให้ออกยิงไวก็จะลดยิงยิงไวอ่ะเออลดความเร็วโจมตีจาก emblem หรือ item ที่เราออกอ่ะเออลดลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยจะจะเพิ่ม damage ของตัวมันเองครับมันจะมี damage กายภาพเพิ่มของตัวมันเองนะแทนข้อเสียที่แบบที่มันยิงช้า ต่อมาเป็น skill หนึ่งครับ skill หนึ่งเป็นการยิงไปข้างหน้าแบบนี้ครับซึ่งนัดที่หก นัดที่หกจะสร้างความเสียหายขีก็ก็เหมือน passive ครับเป็นยิงไป max หนึ่งอะไรเงี้ยอืม แบบปกติ passive ใช่ไหมเนี่ยเรายิงไปสอง สาม สี่ ห้านัดที่หกปุ๊บเห็นปะสี่ร้อยเงี้ยเออแล้วเรายิง skill หนึ่งก็เหมือนกันครับเนี่ย ยิงนัดที่หกปุ๊บเห็นปะนัดที่หกมันจะติดขีนะครับผม ต่อมาเป็น skill สองนะครับผม skill สองของเกนเจอร์เนี่ยจะเป็นการพุ่งนะครับ พุ่งแบบเนี่ย พุ่งไปทางที่กำหนดไปเนี่ยนะครับ เนี่ยพุ่งไปเนี่ย พุ่งแล้วก็มันจะเพิ่มพลังโจมตี
このそなたがお前にかける最大の慈悲。
ให้กับ การโจมตี basic สองครั้งถัดไปนะครับผม ซึ่งสองครั้งครั้งถัดไปก็คือสมมุติเราตีไปเนี่ยเราตีสองร้อยสี่สิบใช่ไหมแต่ถ้าเรากดใช้ skill สองปุ๊บ
俺は自分のためだけに。
เราตีอีกสองครั้งถัดไปนะสองร้อยเจ็ดสิบแปด สองร้อยเจ็ดสิบแปดนะมันจะตีแรงขึ้นนะครับสองครั้งถัดไปก็คือ มันทำให้เราตีแรงขึ้นนะครับสองนัดนะสองเม็ดนะซึ่งเราควร combo กับ
このそなたがお前にかける最大の慈悲。
เกนเจอร์ ควร combo ตอนสองเม็ดสุดท้ายนะครับซึ่งมันจะมีไอ้นี่อยู่เดี๋ยวเราดูนะเนี่ย เรายิงไปสี่เม็ดควร combo แบบนี้นะหนึ่ง สอง สาม
戦闘より
สี่
音楽の方が好きだ。
แล้วเราก็ skill สองปุ๊บแล้วเรายิงอีกสองนัดเนี่ยแล้วมันจะได้นัดนัดสุดท้ายที่มันติดคีด้วยไงนัดสุดท้ายที่ติดคีมันจะเพิ่ม damage ด้วยไงถ้าเรายิงไปก่อนสี่นัดอ่ะอืม โอเคครับ
このそなたがお前にかける最大の慈悲。
แล้วก็ skill สองเนี่ยถ้าเราใช้ skill หนึ่งอ่ะเออ skill สองมันจะ ช่วย เดี๋ยวเอา bot ตัวนี้ด้วยถ้าเราใช้ skill หนึ่ง skill สองมันจะลด cooldown เนี่ยเนี่ยเราพุ่งไปแล้วนะ cooldown เจ็ดวินะหก ห้าวิเนี่ยแล้วเราใช้ skill หนึ่งนะ มันจะลด cooldown ของ skill สองให้นะครับถ้าเรายิงโดนนะครับ โอเคต่อมาเป็น ulti นะครับ ulti
ケースの中身。
จะยิงไปข้างหน้านี่ครับสามนัด ซึ่งนัดที่สามจะติดคีนะครับสอง แล้วก็สามเห็นนะ คือ ulti แรงมากนะครับเกนเจอร์แต่ต้องเล็งดีๆหน่อยนะครับ
俺は自分のためだけに戦う。
ซึ่งแบบ ulti ของมันเนี่ยเราสามารถเคลื่อนที่ได้นะครับยิงหนึ่งนัดแล้วเราจะกลิ้งได้หนึ่งครั้งนะครับเนี่ยเราเลื่อนไปทางไหนเราก็จะกลิ้งไปทางนั้นนะครับสมมติเรายิงหนึ่งเห็นนะเราเลื่อนไปทางเนี้ยเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นบนนะยิงนัดที่สองเห็นนะมันก็กลิ้งไปบน
から逃げられると思う。
เลื่อนไปขวาเนี่ยยิงนัดที่สามมันก็กลิ้งไปขวาเห็นนะมันจะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยว
俺は自分のためだけに戦う。
ไปดูไอเทมกันครับว่าแบบตัวเนี้ยออกไอเทมยังไงนะครับ โอเคครับผมไอเทมของเกนเจอร์ผมจะออกประมาณนี้นะครับก็คือจะออกดาบฟาร์มแต่เป็นฟาร์มชิ้นที่สองก่อนนะครับแล้วค่อยออกรองเท้าลด cooldown นะผมผมเน้น skill นะครับผมเล่นเกนเจอร์ผมเน้น skill กับเน้น ulti นะครับผม ก็คือ เน้นตีธรรมดาแล้วก็ skill แล้วก็ ulti นะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นดาบคีผมจะออกดาบคีเป็นดาบ ชิ้นแรกนะครับออกก่อนสามง่ามนะ คือบางคนอาจจะแบบออกดาบเขียวก่อนก็ได้หรือออกสามง่ามก่อนก็ได้นะครับถ้าแบบอีกฝั่งมีแทงเยอะๆแต่ผมจะออกคีก่อนนะคือแบบ เอามาไล่ฟาร์มให้แบบเร็วๆไงช่วงแรกอะให้แบบเรายิง creep max เดียวแบบ creep ตายเลยอะไรเงี้ยนะครับ ต่อมาจะเป็นสามง่ามครับเอาไว้แบบเวลาเรา combo กับ skill สองใช่ไหมปกติเรากด skill สองปุ๊บ แล้วแบบเราจะตีสองครั้งต่อไปแรงใช่ไหมแล้วถ้ามีสามง่ามไปด้วยเออเรากด skill สองไปมันก็จะได้ passive ของสามง่ามที่แบบถ้าเราใช้ skill แล้วมันจะมี true damage ใช่ไหมเออมันจะบวกกับสามง่ามด้วยนะครับ ต่อมาเป็นดาบเขียวครับดาบเขียวก็คือเอาไว้ ulti แรงแล้วก็ยิงแบบสองนัดสามนัดตายอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เกาะพลังสิงนะครับเอาไว้แบบเวลาเราใช้ skill หนึ่งโดนศัตรูแล้วเราจะหนีเงี้ยเออมันจะเพิ่มความเร็วโจมตีเอ้ยความเร็วความเร็วเคลื่อนที่ให้เรานะครับผม โอเคหรือมันมันมีไอเทมที่แบบคนหลายๆคนเล่นกันนะครับบางทีบางคนก็ออกอันนี้นะครับซึ่งแบบเวลาเราใช้ skill หนึ่งมันจะดูดเลือดนะครับผมอืม ถ้าแบบออกเซตที่ผมออกเนี่ยมันไม่ดูดเลือดนะครับ ก็คือต้องตีธรรมดานะครับมันจะดูดเลือดแต่ดูดน้อยมากแต่ถ้าออกขวานขวานอันนี้มันจะดูดเลือดนะครับแล้วก็ มีอันนี้นะครับนักล่าโจมตีอันเนี้ยเวลาเรายิงอ่ะ ถ้าแบบออกกึ่งแท้งอ่ะเล่นเกนเจอร์กึ่งแท้งออกไอเทมชิ้นเนี้ยเออทำให้แบบ เราโดนล้วงยากนะครับถ้าอีกฝั่งมีตัวล้วงเยอะๆอย่างชูหลิงนาตาเลียอะไรเงี้ยเออเราควรออกชิ้นนี้นะครับแล้วควรแบบเล่นเป็นสายกึ่งแทงนะครับแล้วก็ออกเกาะอันเนี้ยแล้วก็ออกเกาะอันนี้ก็ได้นะครับถ้าแบบสำหรับสายกึ่งแทงนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าครับว่าแบบตัวเนี้ยเล่นประมาณไหน ไปกันครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับอ่าเหี้ย โอเคโอเค <laughs> เมื่อกี้แบบไอ้ดีไปนิดนึง เดี๋ยวผมไปเอาเลสก่อนเลยนะครับถ้าแบบไม่มีคนเจอฟาร์ม มีคนรับกลางไหมโอเคตรงนู้นรับกลาง เราฟาร์มคนเดียวได้นะครับเกนเจอร์เดี๋ยวออกดาบฟาร์มขั้นสองก่อนนะครับ กดไปเลยครับ ตอนแรกอะ พยายามยิงยิงให้ครบหกนัดนะครับอย่าลืมนะเนี่ยนัดสุดท้ายมันจะแรง เลือดหน่อย ฟาร์มไปก่อนครับเรื่อยๆเกนเจอร์ไอ้เกนเจอร์นี่เล่นเกมเร็วได้นะแบบต้นเกมเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับ แรงบ้าแหละแรงเออ ไม่ได้อัดคลิปนานลึกๆลักๆแล้ว นี่ไงแหมมันดูดเวลหน่อยสิ นี่ไงดูดดูดไปสองตัวแค่นี้พอสงสาร เดี๋ยวเราจบตรงนี้ปุ๊บเราได้คลิปปุ๊บเราเวลสี่ปั๊บเราขึ้นไปแก๊งบนปุ๊บ first blood ปั๊บเรียบร้อยนะครับผม อย่างคำนวณไว้หมดแล้วนะ เนี่ยถ้าแบบเราเหลือสองหรือสามนัดอะเออเราอย่าเพิ่ง skill หนึ่งก็ได้นะครับยิงแบบ ยิงไปก่อนนะ นี่ไงบอกแล้วว่าได้ first blood แน่นอน ฟาด skill ไปแล้ว นี่ไงได้ได้ ตานี้อืมผมว่าเขาค่อนข้างลงผมยากผมจะออกเป็นรองเท้าลด cooldown นะ ผมสาย skill นะคือแบบ skill รัวๆ อืมอะไรหลิง หลิงหลิงทำอะไร อืมอะไรช่างเอออืม ยังไงยังไงอะยังไงอะ จบจ้าไหมล่ะจบจ้าไหมล่ะ เราไปเรายิงไกลครับยังไงเราก็ได้เปรียบ นี่ไง เอาหน้าไปถูเลยนะครับจริงๆไม่ควรเอาหน้าถูนะครับนักยิงแต่อันนี้แบบเออเรา ระยะของเขาอ่ะเออมันไม่ถึงเราไง แต่อยากต้นเกมเราค่อนข้างเก่งนะครับเกนเจอร์เนี่ย เนี่ยถ้ายิ่งแบบเรามีเลสอ่ะยิ่งเก่งเลยตัวเนี้ย ผมจะออกเป็นดาบคิชิ้นแรกนะครับ คาโตเขาไม่ได้เล่นเป็นแท้งนะเขาเล่นแบบมายืนกับไอ้นี่นะ ยิงผิดอ่าอ่าตายนะตายนะแบบนี้ เนี่ยเห็นปะเราไม่จำเป็นต้องไอ้นี่ก็ได้ครับเหมือนว่านไอ้นี่แล้ว โอ้ผิดผิดผิด ไม่เป็นไร <laughs> ตัดได้ตัดเลยครับ เราฟาร์มเร็วอยู่แล้วนะถ้าแบบเราได้ดาบฟาร์มขั้นสามก่อนตอนต้นเกมนี่คือแบบ ฟาร์มแป๊บเดียวอะ เดี๋ยวเต่าก่อนเลยครับ แย่งเลยได้ จริงๆคาโตควรมาเล่นเป็นโลมให้นะ เนี่ยเกนเจอร์อะต้นเกมอะฟาร์มไวมากนะครับคือแบบแป๊บแป๊บฟาร์มแป๊บแป๊บฟาร์มอะ เดี๋ยวขึ้นไปช่วยน้องข้างบนนะ อ้าวไม่มี ulti นี่หว่า คูฟ้านี่ไอแอนิเมชันการไอ้นี่เขาค่อนข้างช้า แต่ อืมมีหลิงหลิงหลิง สอยกลางอากาศได้เลยครับหลิงเนี่ยหลิงหลิง ครับหลิงหลิง หลิงหลิง แล้วเราก็เข้าไปเสยข้างหลังปุ๊บแล้วก็แดดออกแบบนี้นะครับ เป็นไงเพื่อนๆ ตามแผนไหมตามที่ สอนนั่นเลย แหละ ตัดคีย์ข้างหลังเลยครับนักยิงเราไม่มีไม่มีตังค์แล้วนะโดนเราตัดหมดครับ นี่แหละครับความหมายของ hyper นะ ยิงเผื่อไว้ก็ได้ครับกะเผื่อ เอ้าน้องตายเลยแล้วนะ เราได้ดาบคีครับเดี๋ยวอีกชิ้นหนึ่งเราจะออกเป็นเนี่ยสามงามเนี่ยตัวจี๊ดเลย ยิงเม็ดเดียวแตก ออกเป็นมานาก่อนนะครับ ถึงผมจะไม่ไม่ไม่ใช้มานาแต่ก็ออกเป็นอันนี้ ถ้าเราได้เนี่ยชิ้นเนี้ยมันจะมี true damage ไงเราเน้น true damage ทางเออเนี่ยโดน ulti ทีเดียวตายเลยนะ แต่เราต้องยิงก่อนครับสักเม็ดหนึ่ง เดี๋ยวไปเอาบูกันครับ บูเสร็จขึ้นเต่าต่อ บอลบ้าน ก็รัวอยู่นะระดับ ดูตีเต่านะปึ๊บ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 ดูดิตีเต่าคนเดียวอ่ะเนี่ยเรายิงยิงยิงมาสี่นัดปุ๊บ skill สองแล้วยิงอีกสองนัดปุ๊บแล้วก็ skill หนึ่งเนี่ยแค่นี้เอาเต่าได้แล้ว คือพยายามแบบถ้าแบบเรามี skill สองแล้วแบบเราจังหวะแบบเราไม่โดนล้วงชัวร์ แตกแตกหลิงน่าจะกลับบ้านไม่ได้นะ ไหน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 โอ้กลับได้แล้ว ดูความแรงของมันดิเพื่อนๆดูดีไม่ให้ติด meta ได้ไงแรงขนาดนี้อืม ครับดันป้อมไปก่อน โอ้แตกแตกแตกเอ้ยอย่าเพิ่งโอ้โห เรียบร้อย มันไม่เดี่ยวว่าโอ้โหเฮ้ย จริงๆออกออกชิ้นนี้ก็ได้นะครับแบบเวลาเรายิงธรรมดาเนี่ยมันเอ้ยยิงยิง skill หนึ่งอ่ะเออมันจะดูดเลือดด้วยนะครับแต่ว่าผมเน้นแบบเนี่ยเน้นแบบอันเนี้ย ถ้าเป็นแบบเกมเรานำมากๆอ่ะแล้วแบบอีกฝั่งไม่มีตัวล้วงเลยไม่มีหลิงไม่มีอะไรเงี้ยเราออกเป็นดาบเขียวชิ้นที่สามได้ครับ ก็คือออกดาบที่เสร็จออกดาบเขียวเงี้ยเออก็คือมันจะทำให้ แบบ เรา ulti เราแรงมากอ่ะเออถ้าแบบเราได้ยืนดีๆนะแต่อันนี้มันมีตัวล้วงไงทั้งจอเฮดทั้งหลิงอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบ ต้องออกแบบตีธรรมดามาหน่อยอ่ะเพราะแบบอืมเรา skill ไปมันโดนไอ้นั่นยากอยู่แล้วครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นแบบแรงๆไปเลยนะผมจะออกดาบเขียวเลยนะครับชิ้นต่อไป อืม ไม่เห็น damage นะเมื่อกี้ ตัด buff ลิง ตึ๊ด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  ยิง ยิงนี่ครับถ้าเราจะตัด buff เขาอะไม่ต้องเอาตัวนี้ก็ได้นะถ้าแบบป้อมกลางเขายังไม่แตกนะแต่อันนี้ป้อมกลางเขาแตกแล้วเราเอาไปเลยครับ ไอ้ตัวนี้ทำออก ทำออกดูดิสองเมตรอะเพื่อนๆ อืมไม่ถึงไม่โดน ไม่ใช่ไม่ถึง สวย นี่ไงยิงธรรมดาก็แรงนะครับเกนเจอร์อะ ไม่ใช่ขี้ๆนะครับ ยิงยิงกันนี่ไปเลยครับ ถ้าเขาเข้ามากันเขาก็เจ็บนะครับ เนี่ยเราเป็นตัวยิงไกลอะถ้าแบบมีจังหวะเอาป้อมได้เอาป้อมให้เพื่อนเลยครับ นี่ไงยัดหน้าไปดิหนึ่งเม็ด มาดีไหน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  ไม่รู้จะได้ดาบเขียวก่อนหรือจะจบก่อนนะครับเกมนี้โอ้โหดูดิลูดลูด creep แม็กเดียวอะคือแบบ creep เกือบแตกอะ เนี่ยเรายัด ulti ไปเนี่ยเจ็บเลยนะ เดี๋ยวเรารอยิงธรรมดาก่อนนะครับ รอดูดูยิงธรรมดานะ ดูดิ ดูยิงธรรมดาดิ อะไรครับเนี่ย เนี่ยถ้ามันติดชีแล้วแบบ อืมจุดจ้ามอ่ะ นี่แหละครับเหตุผลที่ทำไมแบบเขาหยิบเกนเจอร์มานะครับ เหตุผลที่แบบมันเป็น meta นะครับ เพราะมันเป็นแบบนี้ไง แบบนี้ไง แบบนี้ไง เอ๊ะไม่ตาย ตายเอง เอ้ยไม่เอาแบบนี้ เอ้ยอาเรียบร้อย <laughs> เนี่ยครับยิงสายเอาหน้าถูมันก็จะประมาณนี้นะ มันก็แปลกๆหน่อยอ่ะอืมกว่าเราจะฟาร์มเสร็จแล้ววิ่งไปถึงน่าจะได้ดาบเขียวพอดีนะ ที่แบบเรา skill สองปุ๊บแล้วเราไปยิงมันแรงเพราะว่า True Damage ของสามง่ามนะครับ เพราะเราใช้ skill ไปไง ดูดิความแรงของมัน ดูเม็ดสุดท้าย ตึมนะพันเจ็ดดูดิเนี่ย แล้วเราออกอันเนี้ยครับ การโดนล้วงเนี่ย เกาะพลังสิงดูดูยัด ulti ไปเลยนะ ตุ้ม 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 ไม่โดนใครเลย วันว่าน ขอสองเม็ดสองเม็ดเฮ้ย โดนตันก่อน เดี๋ยวอัลฟาอัลฟาโอ้โหทำใครทำใครเมื่อกี้ทำใครครับ เดี๋ยวยังไม่จบนะ ขอลอง damage ก่อน ช่างเออนี่ไงเป็นไง เรายิงประมาณแบบนัดหรือสองนัดแล้วเราก็ลูด skill หนึ่งไปเลยอะคือแบบมันแรงอะเกนเจอร์อะแบบถ้าเกมนำแล้วนี่โอ้โห คือแบบถ้าเกนเจอร์เกมนำนี่ต้านทานยากมากนะครับคือแท้งก็แท้งเถอะถ้าแบบมีสามง่ามอะไรเงี้ยคือแบบแรงอะเออแต่มันก็ตีแท้งไม่แรงเท่าโบดี้ครับโบดี้จะตีแท้งแรงกว่านะครับโอเคครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกนเจอร์นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมว่าผมจะทำควินนิเวียนะครับแต่นี้ทำเกนเจอร์ก่อนไม่ได้ทำนานก็ ถ้าติดติดขัดขัดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผม โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบายครับ